สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องคิม Smile เช่นเคยค่ะ คลิปนี้แขกก็จะพาเพื่อนๆมาทำสบู่บำรุงผิวด้วยว่านหางจระเข้และดอกอัญชันกันค่ะ ส่วนผสมและวิธีทำมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมตัวแรกนะคะของเราก็จะเป็นว่านหางจระเข้ เราจะใช้อยู่ที่หนึ่งร้อยกรัมค่ะ โดยจะฝานเอาแต่เนื้อค่ะ ต่อไปก็จะเป็นกลีเซอรีนแบบใสค่ะ ตัวนี้เราใช้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบกรัมค่ะ ต่อไปก็จะเป็นดอกอัญชัน เราใช้ไม่เยอะค่ะ ก็เป็นหนึ่งถ้วยเล็กนะคะ เพราะเราจะเพิ่มสีสันให้กับสบู่ของเรานั่นเองค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเนื้อว่านหางจระเข้ที่เราล้างและฝานเปลือกออกเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เพื่อนๆนำว่านหางจระเข้ล้างน้ำให้สะอาดค่ะ และหั่นเป็นท่อนแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ฝานเปลือกออกให้หมดค่ะ ก็จะได้เป็นเนื้อใสๆแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนำไปปั่นให้ละเอียด เนื้อว่านหางจระเข้เราใช้อยู่ที่หนึ่งร้อยกรัมค่ะ สำหรับสบู่ว่านหางจระเข้สูตรนี้บอกได้เลยว่าใช้ดีมากๆค่ะ เพราะตัวว่านหางจะช่วยให้ผิวเนียนนุ่มและเต่งตึง ใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกายเลยค่ะ ปั่นเสร็จแล้วจะได้น้ำเป็นวุ้นใสๆแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปนำดอกอัญชันเด็ดใบสีเขียวออกให้หมด แล้วใส่น้ำร้อนอยู่ที่สามช้อนโต๊ะค่ะ ใช้ช้อนกดบดให้น้ำเป็นสีม่วงค่ะ สูตรนี้เราใช้สีจากดอกอัญชันเพื่อเพิ่มสีสันให้กับสบู่ของเรา ให้มีสีสันสวยงามและน่าใช้มากขึ้นนั่นเองค่ะ ก็จะได้สีสันสวยงามแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนำมากรองเอาแต่น้ำของดอกอัญชันค่ะ ต่อไปนำกลีเซอรีนสองร้อยห้าสิบกรัมไปตุ๋นกันค่ะ ในส่วนของกลีเซอรีนช่วยในการหล่อลื่นได้ดี ช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นไม่แห้งกร้าน ขจัดคราบสกปรกที่ฝังแน่น ไม่ทำให้อุดตันรูขุมขน และที่สำคัญไม่อันตรายต่อผิวด้วยค่ะ ขณะที่รอให้กลีเซอรีนละลาย เราก็คนและเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ กลีเซอรีนละลายเป็นน้ำแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ต่อไปนำน้ำว่านหางจระเข้มาผสมและเทลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นก็ใส่ดอกอัญชันต่อเลยค่ะ แล้วคนให้เข้ากันค่ะ จะเห็นได้ว่ายังมีเศษของเนื้อว่านหางจระเข้นะคะ จากการที่เราปั่นไม่ละเอียดนะคะ ก็จะยังมีเศษเนื้อเป็นก้อนๆอยู่นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็จะเทตักใส่พิมพ์เลยค่ะ พิมพ์ที่ใช้นะคะก็จะเป็นพิมพ์รูปมะเฟืองค่ะ เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้ทางออนไลน์ก็มีค่ะ เดี๋ยวเรามาตักสบู่ใส่พิมพ์กันเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่บ้านปลูกว่านหางจระเข้นะคะ หรือว่ามีดอกอัญชันด้วยยิ่งดีเลยค่ะ เพื่อนๆก็ไม่ต้องลงทุนซื้ออะไรมากเลยนะคะะซื้อแค่ตัวกลีเซอรีนค่ะ กลีเซอรีนก็จะขายอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ครึ่งกิโลก็จะอยู่ที่หกสิบบาทค่ะ ก็จะห้าร้อยกรัมนะคะ แต่สูตรนี้เราใช้กลีเซอรีนสองร้อยห้าสิบกรัม ทำสบู่ได้หกก้อน ถือว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่ตักสบู่ใส่พิมพ์เรียบร้อยแล้ว ให้เราตั้งทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ รอจนกว่าสบู่จะแข็งตัวเป็นก้อนค่ะ หนึ่งชั่วโมงผ่านไปสบู่ของเราก็จับตัวกันเป็นก้อนแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่ามีก้อนขาวๆตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเนื้อของว่านหางที่เราปั่นไม่ละเอียดนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เขาก็จะยุบไปเองนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะสบู่ออกจากพิมพ์กันเลยค่ะ ใช้นิ้วนะคะ ช่วยดันก้อนสบู่ออกมานะคะ ค่ะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นสบู่รูปมะเฟืองน่าใช้มากค่ะ สีสันก็สวยงามนะคะ สำหรับสบู่ว่านหางจระเข้สูตรนี้บอกได้เลยว่าใช้ดีมากค่ะ เพราะตัวว่านหางจะช่วยให้ผิวขาวนุ่มชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็เต่งตึงใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกายเลยค่ะ เพื่อนๆท่านไหนที่มีว่านหางจระเข้อยู่ในสวนนะคะ หรือจะมีดอกอัญชันก็ดีค่ะ สามารถนำมาทำสบู่แบบนี้ใช้เองได้ดีมากๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้คิม Smile ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมค่ะจบคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องคิม Smile ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ